สนับสนุนโดยเหมียวนิมอลสินค้ามินิมอลลายแมวเหมียวสุดน่ารัก สนใจสินค้าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สินค้าน่ารักเพียบ ใกล้สงกรานต์แล้วหลายคนคงวางแผนไปเที่ยวในวันหยุดยาวกันใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อคุณเงยหน้าขึ้นมาก็เจอเจ้าเหมียวทำตาแป๊วอยู่ข้างหน้าซะนี่ ถ้าเกิดคุณไม่สามารถพาเจ้าเหมียวไปด้วยได้ หรือจริงๆแล้วอาจนำเจ้าเหมียวไปด้วย แต่ไม่สามารถนำเข้าโรงแรมของคนได้ เราได้คัดโรงแรมแมวน่าอยู่มากๆ จนอยากไปอยู่เองมาให้คุณแล้วล่ะ ลองมาดูกันว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้าง หนึ่ง เนโกะ Luxury Cat Hotel โรงแรมแมวนี้อยู่ที่ถนนนวลจันทร์ มีประสบการณ์การเลี้ยงดูน้องแมวมากว่า สิบ ปี ความโดดเด่นของที่นี่ก็คือการออกแบบตกแต่งของห้องพัก ที่แม้กระทั่งคนอย่างเราๆก็อยากจะไปอยู่ซะเอง แต่ละห้องเนี่ยรับรองว่าเจ้าเหมียวจะต้องชอบ และสนุกสนานในการมาพักแน่นอน เพราะออกแบบตามนิสัยของน้องแมวที่ชอบปีนป่าย เพื่อให้น้องแมวที่มาพักมีความสุข และลดความเครียดได้นั่นเองสำหรับใครที่สนใจอยากพาน้องมาที่นี่ แนะนำให้ดูรายละเอียดและเงื่อนไขในการพาน้องเข้าพักนิดนึงนะ เนื่องจากทางโรงแรมเองค่อนข้างระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่ามีอะไรต้องเตรียมบ้าง สอง โคฟุคุ Cat Hotel โรงแรมแมวสไตล์ญี่ปุ่น รับฝากแมว สะอาดปลอดภัย ไม่ขังกรง และมีแอร์ให้ด้วย ตกแต่งสวยงาม แบ่งห้องพักเป็นสัดส่วนให้น้องแมวมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ทาสอย่างเราๆจะได้ไปเที่ยวอย่างสบายใจ ที่นี่มีห้องพักให้น้องแมวหลายแบบแตกต่างกันไป ทั้งห้องแคปซูล ห้องดีลักซ์ และห้องเพนท์เฮาส์ อีกทั้งยังมีสองสาขาคือ พระรามเก้า และสุขุมวิทสามสิบเก้า สาม เมาเมา Cat Hotel เมาเมา Cat Hotel ตั้งอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทตรงข้ามโรงเรียนพระมหาไถ่ เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว เมื่อต้องเดินทางหรือไม่อยู่บ้าน ต้องออกมาทำธุระข้างนอก ก็สามารถนำมาฝากไว้ได้เลย ซึ่งโรงแรมแมวแห่งนี้มีความกว้างสะอาดและโปร่ง ในแต่ละวันจะมีกิจกรรมให้แมวได้ออกมาเดินเล่นเพื่อผ่อนคลาย หากเจ้าของไม่สะดวกดูกล้องวงจรปิด ก็จะมีการถ่ายคลิป และถ่ายภาพให้กับเจ้าของได้ดูแมว ว่าเจ้าเหมียวของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สี่ Sleepy Cat Hotel โรงแรมรับฝากแมวให้ความรู้สึกอุ่นใจเหมือนอยู่บ้าน ห้องกว้างและสะอาดน่าอยู่มาก ห้องพักแมวของที่นี่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น อบอุ่นสบายๆ มีห้องพักหลายแบบก็คือ ห้องแคปซูล ห้องดีลักซ์ และห้อง วี ไอ พี นอนเย็นชุ่มฉ่ำ แยกห้อง แยกบ้าน ไม่เลี้ยงรวมกับบ้านอื่น ปล่อยเล่นทีละบ้าน ไม่ปล่อยรวมกัน ถ่ายรูปอัปเดตส่งให้ดูวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งอีกด้วย ห้า Cat Tippy โรงแรมแมว Cat Tippy ที่ภูเก็ต เปิดบริการทุกวัน พิกัดเขารัง สุดซอยสุขสันติหนึ่ง มีบริการรับฝากเลี้ยงแมวรายวันไปจนถึงรายเดือน แอร์เย็นสบายตลอดทั้งวัน ห้องกว้าง กิจกรรมแน่น พร้อม room service ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ขังกรงและเพื่อความสะดวก นัดหมายจองห้องพักล่วงหน้ากันด้วยนะ ห้องพักมักจะเต็มทุกสุดสัปดาห์เลยล่ะ ทาสแมวที่กำลังเล็งโรงแรมแมวที่ไหนอยู่ แต่ละที่มีลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้ว สนใจที่ไหน และอยากรู้ราคาก็สอบถามกับทางร้านได้เลยนะ เนื่องจากในแต่ละปีอาจมีการปรับราคาและข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกัน แต่ต้องรีบหน่อยนะ เพราะบางที่เนี่ยอาจจะใกล้เต็มแล้วก็ได้